สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เอามื้อนี้มากับบรรยากาศดีๆ พี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเถียงนาน้อยคือเก่า มีสาวยโสมานำพี่น้องอยู่เนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ห่างหายไปโดนเนาะ มีพี่น้องถามหาหลายพี่น้องก็ถือโอกาสมื้อนี้มาหาพี่น้องแล้วเด้อสาวยโสเนาะ
ค่ะ
เอามื้อนี้สาวยโสตำนะครับตำไอ้หมึกกระดองตำสตอแม่นบ่
ค่ะ
สตอเม็ด
สตอเห็นปะ
สตอหมึกกระดองพี่น้องตำสตอหมึกกระดองอุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆอวบๆเลยพี่น้องปาดเอาจวดเลยดีกว่ามีผักแก้มมีผักขาแล้วก็ผักกรอบๆเนาะเอาจวดเลยดีกว่า
ลองซิมเบิ่งดูล่ะ
เบิ่งดูซิมฝีมือมันครับพี่น้อง
คือเก่าอยู่อ่ะ
แซ่บของแท้เลย <laughs> เอาเลยบัดนี้โอ้เผ็ดจวดจ้าดขนาดเด้อมื้อนี้เพิ่นมาเป็นตัวแทนยายหลอนพี่น้อง <laughs> ยายหลอนเปลี่ยนไปบัดนี้
เอาหมดคำเลยติหมดโตบ่
เผ็ดขนาดจวดจ้าดอยู่พี่น้อง
แนวแก้เผ็ดบ่
ขนมจีนบ่ขนมจีนเห็นงามเลย สีฟ้าได้ขนมจีนเพิ่นโอ้จวดจ้าดขนาดมีแคบหมูเด้อนี่พี่น้องถามหาหลายสาวยโสบ่เห็นหน้าจักเทื่อว่าซั่นว่า
ยากงานหลายจ้ะพี่น้องบ่ได้มาหาเพิ่น
ถูกติดงานบ่
จ้ะ
งานหลายบ่
<laughs> งานหลายจ้ะพี่น้อง
นักธุรกิจใหญ่ <laughs> บ่แม่นว่า งานหลายครับพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ คักขนาดพี่น้อง
ได้กินผู้ละมือเลยจ้ะพี่น้อง จอน้อยหลาย คนมายามตัวใหญ่
<laughs> ปลาหมึกตัวอวบบ่ ทุกคนกินแม่นบ่ <laughs> มาตามคำขอพี่น้องเด้อ พี่น้องขอไป มาอีหลีพี่น้อง เอาอีหลี เส้นข้าวปุ้นงามๆ ตัวผู้ ผักกรอบ จวดจ้าดนะพี่น้อง บรรยากาศอยู่เถียงนาหน่อย เขางามๆ
เย็นๆ จ้ะพี่น้อง ฝนกำลังสิตกเนาะ ไปปล่อย
ฝนตกริน บรรยากาศ
ไปปล่อย
ฝนตกริน ฝีมือบ่ธรรมดา เผ็ดจวดจ้าดขนาด <laughs> เผ็ดอยู่พี่น้อง
เผ็ดอยู่จ้ะ
แต่ว่าเผ็ดก็อดเอานะ <laughs> หมกแง คำละตัวพี่น้อง คำละตัวยังคัก บรรยากาศดีๆ เนาะ
ฝนตกดีแล้วจ้ะ
ทางยโสก็ตกดีเนาะยโสเนาะ
จ้ะ แฮงคัก เบิ่งมื้อสองมื้อ
มื้อนึงไปพ้อเห็ดอยู่ป่าติ้ว อุ้ย มีแต่ดอกงาม เห็ดละโงกครับ หลายขนาด บางคนก็ว่าแพง บางคนก็ว่า แต่ว่าแพงมันก็คุ้มอยู่พี่น้อง ถามว่าแพงบ่ แพงอยู่ดอก แต่ว่ามันก็คุ้มกว่า เพราะว่ามันได้สดเนาะ มันออกมาจากป่าเลย
<laughs> เพิ่นขายริมทางกันบ่
แม่น อยู่ข้างทาง แต่ว่าบางเทื่อเฮาไปซื้อนำตลาด เฮาบ่ฮู้ว่ามันมาจั่งใดนะครับ บ่ฮู้ว่าที่ไปที่มาจั่งใดครับ ก็บ่ว่ากันนะครับ มันอาจจะราคาถูกอยู่ บางเทื่อก็หลายมื้อจั่งซี้นะครับ อันนี้มันออกมามื้อต่อมื้อ มันก็พอเอาอยู่ดอก พอกินอยู่ จวดจ้าดอีหลีปานนี้ พุ้นน่ะพี่น้อง พริกบาดโถ่ ถ้ายายเรามากินบ่ได้ดอก มันเผ็ด เอาแบบส่วงเลย จะได้บ่
ได้อะ
โอ้ ของแท้เลยพี่น้อง แต่ว่ากรอบดีครับพี่น้อง ปลาหมึก นี่แหละพี่น้อง หลายๆ คนถามหา สาวยโสไปไสว่าซั่น บ่ได้ไปไสดอกครับ เฮ็ดการเฮ็ดงานว่าซั่น ติดงาน งานหลายว่าซั่น
เฮ็ดงานจ้ะ
ธุรกิจรัดตัวว่าซั่น <laughs> กิน โอ้ย คักอีหลีเด้อพี่น้อง
มันเข้ากันเนาะอันนี้เนาะ
เข้ากันดี เข้ากันเนื้อ
เข้าปะ
กระถินบ่
กระถินนะ
ได้ เข้ากันกันนะ อืม อืม แล้วเบอร์ตัวสองตัว ตอนนี้รู้สึกว่าเผ็ดแห้ง
แห้งหยุดแห้งเผ็ดนะ
อุ้ย แห้งอยู่แห้งเผ็ดคือว่า
โอ้แก
เผ็ดโซไตพี่น้อง <laughs> มันสิอดเอาอยู่ อดบ่ได้คือมันเผ็ด ใส่พริกจักหน่อย
บ่ได้นับแล้วจ้ะ
หอบใส่เลยบ่
<laughs> กำใส่กำใส่นะ
ของแท้เลยพี่น้อง
บ่ได้มาตำโดนเนาะ
ของแท้พี่น้อง โตกัน ตัว ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง <laughs> ตอนเกรงใจเอาเลยเด้อ ให้สาวให้โสนะ
มาสิจัดการให้ <laughs> โอ้ย
โอ้แซ่บขนาดพี่น้อง
กัดหัวมันเลยเนาะ
ตัดหัวเลยโอ้เป็นแต่แซ่บขนาดนี้พี่น้อง โอ้ เผ็ดของแท้พี่น้อง นี่หรอบ่
เอาติล่ะ อันเบิดก่อนนะเดี๋ยวพี่น้องสิว่ากินบ่เบิด
เอาเบิดเลย โอ้ย คักเลยบัดนี้พี่น้อง
เพิ่งถามดู
เทิงแซ่บเทิงเผ็ด น้ำตาไหลเลยพี่น้อง เผ็ดจนน้ำตาไหล ซึ้งหลายครับ บ่ได้พ้อกันดน <laughs> ตำสะตอหมึกกระดองพี่น้อง คำละโตก็ว่าได้ มีสาวยโสมากินนำมื้อนี้ แล้วก็ตำสู่กิน แซ่บของแท้ เทิงแซ่บเทิงเผ็ดพี่น้อง กะตามคำขอพี่น้อง พี่น้องถามหาหลายคนว่าสาวยโสไปไสกะมาเลยพี่น้องเด้อ <laughs> แต่มากินนำมื้อนี้ <coughs> จัดหนักเลยพี่น้อง เทิงแซ่บเทิงเผ็ด เอา
พร้อมน้ำตามื้อนี้
คลิปนี้ก็ฝากเลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แหน่ ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งได้เฮ็ดคลิปดีๆ มื้อนี้ยายหลอยบ่ได้มากินนำ เพราะว่ามันเผ็ดพี่น้องก็เลยส่งตัวแทนสาวยโสมากินนำ แล้วก็ตำให้พร้อม ค่ะ เผ็ดเผ็ดพี่น้อง <laughs> น้ำตาไหลพร้อม
น้ำตาไหลเลยเด้อ
ซึ้งหลาย
ก็สิได้มาพ้อกันเนาะ
ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝาก
ค่ะ
ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพ้อคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ